การนี้ฮะ
เกี่ยวอะไรเหรอครับ
เพราะคดีเราเนี่ยมุ่งไปที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ถูกต้อง
ที่อาจจะกระทำผิดหรือไม่
ถูกต้อง
จนทำให้คดีมันดูมี
มีพิรุธและมีเงื่อนงำหรือไม่
พิรุธและเงื่อนงำ
คุณแซนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมไม่ต้องมีใครมาสอนนะครับและไม่มีเหตุอะไรที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องมาสอนผมเพราะผมทำหน้าที่ สื่อมวลชน
ใช่
ที่รายงานตามข้อเท็จจริงเช่นนี้ส่วนคุณแซนจะวิพากษ์วิจารณ์ผมเชิญตามสะดวกเพราะถือว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความเห็นได้เช่นเดียวกับทนายเดชา
ค่ะ
ที่วิพากษ์วิจารณ์ความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าผิดบ่อยๆเดี๋ยวประชาชนเขาก็ตัดสินใจเองครับ
แน่นอนว่าหลายคนรู้ดีว่าการตายของแตงโมนิดาที่เคยถูกสรุปออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุการตกเรือ เรื่องนี้มีตัวละครอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเข้ามาเกี่ยวพัน หนึ่งในนั้นคือคุณแซนที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญกว่าใคร และกลายเป็นกระบอกเสียงของคนในกลุ่ม ได้ออกมาตอบโต้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเองเล่าเรื่องจริง มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมเหมือนที่ใครหลายคนตั้งข้อสงสัย ขณะเดียวกัน ล่าสุดแซนก็ได้ออกมาโพสต์พาดพิงไปถึงอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ในทำนองที่ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ DSI ให้ความรู้และสอนอาจารย์ปานเทพเกี่ยวกับเรื่องคดีแตงโม ซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์ปานเทพไม่อยู่เฉยให้พูดใส่หน้าฟรีๆ รีบสวนข้อมูลกลับไปทันที คุณแซนมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรอ หรือคุณแซนรู้เห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ แถมอาจารย์ปานเทพยังย้ำด้วยว่ารู้ตัวเองดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ และคงไม่ต้องให้ใครมาสอน เพราะที่ผ่านมานำเสนอข้อเท็จจริงในฐานะสื่อมวลชน แล้วก็ยินดีให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้
วันก่อนเขาหายไปนานแล้วเขาก็ไปเขียนในสตอรี่เขานะคะ ก็คือคุณแซนนั่นเองเพราะเขียนในสตอรี่ตัวเอง
ครับ
บอกวอน DSI ให้ความรู้ท่านอาจารย์ปานเทพ ถึงหลักการพิพากษาของศาลให้ละเอียดถี่ถ้วน เพื่อท่านจะได้เกิดความกระจ่างและความเข้าใจได้อย่างถูกต้องในกระบวนการยุติธรรม เพื่อท่านจะได้เลิกนำข้อมูลอันเป็นเท็จและบิดเบือนมาพูดเพื่อทำให้บุคคลบางกลุ่ม ซึ่งขาดซึ่งความรู้ในข้อเท็จจริง ที่ว่าคดีของคุณอัจฉริยะที่ศาลอาญายกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยตำรวจ 21 นายนั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของคดีแตงโม เมื่อท่านเข้าใจดีแล้วจะได้ไม่นำเรื่องนี้มาพูดเพื่อทำให้สังคมเข้าใจผิด และหลงเชื่อว่าคดีแตงโมมีพิรุธแบบที่ท่านอาจารย์ได้นำเสนอต่อเนื่องมาเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
มีไหมมีภาพไหมเขาขึ้นอยู่นะ
มีภาพอยู่ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าเราเปิดพื้นที่ให้ทุกคนนะครับแสดงความเห็นได้ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าผมรู้ครับว่าคดีหมิ่นประมาท ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับคดีหลัก
ค่ะ
เพราะคดีหมิ่นประมาทว่าด้วยเรื่องของ สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์อันสุจริต
อืม อืม
แค่วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต
ค่ะ
แต่เหตุในการสุจริตเพราะ
อืม
ศาลในระหว่างการพิจารณาเห็นว่ามีเหตุ ในการสืบสวนสอบสวนว่ามีพิรุธและมีเงื่อนงำ
อืม
ท่านใช้คำนี้ครับ
ใช่ๆมันเป็นสารตั้งต้นของการ
เมื่อเป็นศาลตั้งต้นแล้วเราก็ไม่ได้สามารถรู้ว่ามันมีพิรุธหรือมีเงื่อนงำนั้นมีการกระทำความผิดหรือไม่
อืม
พิรุธและเงื่อนงำไม่ได้บอกว่าทำผิดนะครับ
อืม
แต่ว่าจะต้องนำไปสู่การแสวงหาความจริง ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษเห็นด้วย
ใช่
ว่าจะต้องสืบสวน
อืม
และการสืบสวนเนี่ยก็ต้องนำไปสู่การตั้งโจทย์ที่ผู้ร้องก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซึ่งชนะคดีเนี่ยไปร้องว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม
หรือไม่
อืม
เมื่อทำแล้วสืบแล้วเสร็จ ก็ต้องไปเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษ
อืม
และลงมติ2 ใน 3ถ้าเห็นชอบก็เข้าสู่กระบวนการหาผู้กระทำความผิดแล้ว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นแล้ว ผมไม่ต้องมีใครมาสอนนะครับ
อืม
และไม่มีเหตุอะไรที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องมาสอนผมเพราะผมทำหน้าที่ สื่อมวลชน
ใช่
ที่รายงานตามข้อเท็จจริงเช่นนี้
อืม
ส่วนคุณแซนจะวิพากษ์วิจารณ์ผมเชิญตามสะดวกเพราะถือว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความเห็นได้เช่นเดียวกับทนายเดชา
ค่ะ
ที่วิพากษ์วิจารณ์ความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าผิดบ่อยๆเดี๋ยวประชาชนเขาก็ตัดสินใจเองครับ
อืม
ว่าเขาจะให้ความเชื่อถือใครมากกว่ากัน
ค่ะ
ก็แค่นั้นครับ
ค่ะ
ทีนี้เอาล่ะมีประเด็น
ไม่จะถามหน่อยอาจารย์แล้วคุณแซนเขาเกี่ยวข้องอะไรในสมการนี้ฮะ
เชิญครับ เกี่ยวอะไรเหรอครับ
เพราะคดีเราเนี่ยมุ่งไปที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ถูกต้อง
ที่อาจจะกระทำผิดหรือไม่
ถูกต้อง
จนทำให้คดีมันดูมี
มีพิรุธและมีเงื่อนงำหรือไม่
พิรุธและเงื่อนงำ
คุณแซนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ
เออเกี่ยวอะไร
ยกเว้นว่าคุณแซนมีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เออ
หรือสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่รัฐอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่อยว่ากันอีกที
ว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษท่านเห็นอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ใช่ผมด้วย
ใช่
หรือคุณแซนอาจจะบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้
เออ
นั่นก็เป็นเรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่เกี่ยวกับสื่อมวลชน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เข้าใจตรงกันนะครับ
อืมอืมอืม
เอาละ ทีนี้ประเด็นถัดไปก็คือ คลิปหนึ่งของอัยการน้ำแท้ท่านก็พูดถึงเรื่อง ความเสียหายต่อคดี
ค่ะ
ความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรม
อืม
ผมเห็นว่าท่านให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้น่าสนใจเชิญรับชมกันครับ
เป็นประเด็นที่อาจจะไปทำให้เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าอะไรบิดเบือนเนื้อหาหลักของคดีหรือไม่มุมนี้ให้มองยังไง
คือ ผมว่าความเสียหายจริงๆคือความอยุติธรรม
อืม
ถ้าเราได้ความจริงแล้วได้ความยุติธรรมถูกต้องอันนั้นคือสิ่งที่ต้องทำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ากลัวว่าเสียหายหรือเปล่าผมว่าถ้ามันทำให้ความจริงมันบิดเบือนอันนี้เสียหายแต่ถ้ามันทำให้ความจริงปรากฏ ได้ความยุติธรรมอันนั้นไม่มีวันเสียหายครับ
ค่ะแล้วมันจะส่งผลต่อคดีหลักอย่างที่ทนายเดชาเป็นห่วงไหมคะ
ไม่ส่งผลเพราะว่าคดีนั้นเขาจะพิจารณาเฉพาะวันเวลาสถานที่และการกระทำบนเรือ
อืม
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านจะเลือกเชื่อทนายอัยการน้ำแท้
ค่ะ
หรือว่าจะเชื่อ ทนายเดชา
เออ
ก็ลองแสดงความเห็นมาครับ
ค่ะ
ว่าท่านอยากฝากข้อความ อะไรให้กับอัยการน้ำแท้
อืม
และอีกข้อความหนึ่งฝากข้อความอะไรให้ทนายเดชาลองพิมพ์มาให้เราชมกันหน่อยครับ
เออลองพิมพ์มาดู
เราอยากอ่านเหมือนกันว่าจะฝากข้อความอะไร
แต่ต้องเลือกนะว่าอันไหนอ่านได้นะอาจารย์กลัวจะแรงทุกอันเลยอะ
ครับ ลองดูครับ
<chuckles> ลองดูนะ
เอาล่ะทีนี้เรามาดูเรื่องถัดไป ก็คือว่าด้วยเรื่องตกน้ำ
ค่ะ
ผมเนี่ยค้างไว้หลายสัปดาห์ เพราะมีคนพูดถึงระดับน้ำอยู่สองคน
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงน้ำขึ้นน้ำลง น้ำลงน้ำขึ้น
อืม
น้ำย้อน
อืม
อยู่สองคน คนที่หนึ่งคุณบอล บอกว่า ช่วงเวลาตกน้ำ น้ำมันลง
อืม
แต่ช่วงเวลาหาน้ำมันย้อนกลับ
อืม
ก็เลยไปหาที่วัดค้างคาวนี่เป็นเหตุ
อ๋อ นี่เป็นเหตุอา
นี่เป็นเหตุนะครับ ส่วนเสี่ยสมพงษ์บอกว่า รอเพราะว่าน้องแตงโมอยู่ช่วงมาเป็นขาน้ำลง
อืม
เลยไปรอรับ เรือเห็นแต่ไกล500 เมตร
อืมครึ่งกิโล
ขนาดผู้สูงวัยใส่แว่นด้วยยังเห็นได้ดีกว่าคุณบีมอีก
เออ
นี่แสดงว่ามีตาทิพย์
ๆครึ่งกิโลเลยนะอาจารย์
สงสัยจะมีสมาธิดี
<chuckles>
นะครับ
เออ
เอาละ ครึ่งกิโลสามารถ หาได้
ค่ะ
เจอคุณแตงโมด้วยความเร็ววิ่งเร็วมากนะครับวันนี้ผมทำการบ้านมา
ค่ะ
ว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง
อืม
นะครับจากคำถามที่ผมทิ้งไว้หลายสัปดาห์มีเวลา20 นาทีจะไปให้ทันจะพยายามทำให้ทัน
ค่ะ
คลิปแรกก่อน ตำรวจแถลงข่าวตกน้ำว่ายังไงในช่วงเวลาตกน้ำที่เขาเอาเวลา 22:34 น. 10 วินาที ไปชมสั้นๆกันครับเชิญครับ
22:34 น.เรือได้ผ่านแสงเงาไฟของท่าเรือพิบูลสงคราม1โดยเมื่อสังเกตแล้วจะเป็นวัตถุลักษณะเดียวกับจุดที่แล้ว จากนั้น 6 วินาทีถัดมาจะสังเกตว่ามุมของเรือนั้นเปลี่ยนไป มีการหันท้ายเรือมาให้กล้องวงจรปิดมากขึ้น ทำให้เห็นเงาของวัตถุดังกล่าวบังแสงไฟเรือในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อเทียบกับเรือจริงแล้ว แสงไฟจากท้ายเรือนี้จะอยู่ในแนวระดับนี้ และเมื่อเรือเคลื่อนต่อไปจนเมื่อเวลา 22:34 น. 9 วินาที วัตถุดังกล่าวอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นวินาทีถัดมาวัตถุนี้ก็หายไป ซึ่งเป็นเวลา 22:34 น. 10 วินาที ซึ่งในวินาทีถัดมาก็ได้มีเงาของบุคคลหนึ่งเกือบถึงท้ายเรือ ได้มีลักษณะเหมือนยืนขึ้น ซึ่งหลังจากนั้น 11 วินาทีถัดมา ความเร็วเรือตาม GPS ได้ลดลงและมีองศาการเลี้ยวกลับและกลับวนมาที่เดิม
นี่แหละครับเป็นที่มาของการอ้างว่าคุณแตงโมตกน้ำในเวลา 20:34 น. 10 วินาที
อืม
แต่คุณเอกราชเนี่ยได้นำเสนอว่าท้ายเรือที่เห็นเป็นเงาสีดำๆอ่ะ มันไม่ได้ตกด้านข้างครับ
ค่ะ
มันขึ้นไปบนเรือ
อืมไม่ได้ตกัขึ้น
ม นค่อยๆหดลงไปขึ้นไปข้างบน
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำจุดนี้
ค่ะ
เอ้าแล้วเข้าไปวนหาอะไรคุณเก๋
ปัญหาอะไร
มันก็เลยดูงงมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมดูการแถลงข่าวของตำรวจเมื่อ3ปีที่แล้ว เราก็เห็นว่าสมาธิของเราเนี่ยจะสนใจแต่แสงเงาท้ายเรือ
อืม
จนลืมมองบริบทแวดล้อม ไม่ต่างจากตอนที่คน มาสนใจเรื่องว่าเจ็ตสกีเป็นอย่างไร
อืม
จังหวะ
อืม
ตอนนั้นเป็นอย่างไรที่บริเวณประตูน้ำประตูระบายน้ำบางกรวย
ค่ะ
นะครับจนลืมมองไปว่ามันมีชายสองคนมาหาปลาอยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับศพแตงโมเลยก็จะมองข้ามสมาธิในสิ่งเหล่านั้น
อืม อืม อืม
ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผมก็เลยมาสนใจ คลิปสภาพแวดล้อมที่ไม่สนใจแสงเงาบ้าง
อืม
เราจะเห็นอะไรก็เปิดที่คลิปเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์เป็นภาพไม่มีเสียงฟังผมบรรยาย บ้าง ที่ไม่ใช่แค่ตำรวจ
ค่ะ
อ่ะทางทีมงานพร้อมแล้วลองดูครับอันนี้เป็นเวลาที่มองในมุมเดียวกันเห็นแสงเงาแต่ไม่ได้ซูม เราเห็นได้ว่าตรงกลางมีเรือขนทราย
อืม
ทรายนี่สำคัญนะเพราะเป็นคำสำคัญ อยู่กลางแม่น้ำและเรือสปีดโบ๊ท ท่านผู้ชมเห็น 22:34 น. 3 วินาทีไหมครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ย เพิ่งผ่านท่าพิบูล
อืม
เพิ่งผ่านนะครับและอยู่ชิดด้านขวาโดยสภาพบังคับ เพราะมีเรือทรายอยู่กลางแม่น้ำด้วยเหตุผลนี้เนี่ยจึงมีสภาพที่ต้องผ่านท่าพิบูลแบบใกล้ชิดมากๆและที่สำคัญก็คือมีแสงไฟ
อืม ค่ะ
และก่อนจะถึงจุด 22:34 น.อีก8วินาทีที่จะตกน้ำ แปลว่าเขาต้องผ่านท่าพิบูลไปแล้ว
อืม
และต้องเห็นแสงสว่างทั้งจากเรือขนทรายและท่าพิบูลจะไปถกกระโปรงและไปอยู่ท้ายเรือเพื่อปัสสาวะจริงหรือแค่ชิดอีกนิดเดียวก็ถึงท่าพิบูล
อืม
เป็นตำแหน่งปัสสาวะ ที่ขึ้นไปบนบกของคุณกระติกและคุณโรเบิร์ตในเวลาต่อมา
อืม
อันนี้ถามสามัญสำนึกธรรมดา
อืม
ถ้าเราสนใจแสงเงาอย่างเดียวเราก็อาจจะลืมสภาพแวดล้อมสำคัญตามสภาพข้อเท็จจริงนี้ได้
ค่ะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมเมื่อเราเห็นสภาพนี้แล้วนะครับเห็นสภาพนี้แล้วนะท่านผู้ชมเข้าใจแล้วนะครับผมเลยทำภาพนิ่งให้ดู2ภาพที่ผมขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เออ
เวลานี่6 7 8คือเวลา10วินาทีแบบนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมจำภาพไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลองคิดดูนะครับถ้าตามที่คุณแซนบอกปัสสาวะเสร็จอย่างน้อยต้องมี10วินาทีถอยหลังไป
อืม
และจะต้องเดินลงมาก่อนเกาะอีกอย่างน้อย5วินาที
อืม
ผมขอถอยแค่14วินาทีถอยหลังกลับไป ภาพเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก่อนถึงท่าพิบูล
แล้วทำไมไม่เข้าท่าล่ะ
ก็นั่นไงครับทำให้มันผิดธรรมชาติมากขึ้นไหมล่ะครับ
เออ
อันนี้ชวนท่านผู้ชมลองคิดดูว่าเรามัวแต่หลงในเรื่องของแสงเงาตรงท้ายเรือจนลืมมองสภาพความจริงและผมอยากจะบอกว่า แตงโมตกที่ท่าพิบูลเหนือขึ้นไป จริงๆหรือเปล่า ปรากฏว่าเรื่องนี้มีภาพนิ่ง ของคนที่ชื่ออนุชา
อืม
คุณเก๋ครับ
ค่ะ
คุณอนุชาเนี่ยเป็นเด็ก3คนที่ตกปลาอยู่
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าเขาถ่ายภาพสปีดโบ๊ทเรือลำนี้ในระหว่างที่เขาตกปลาได้จริงๆเมื่อ3ปีที่แล้วในคืนเกิดเหตุเลย
อืม
และเขาก็โพสต์ข้อความว่าอะไรบ้างครับคุณเก๋ลองอ่านให้ฟังครับ
เขาเขียนบอกว่าสปีดโบ๊ทสีขาวน้ำเงินลำนั้นพวกเราก็เห็นที่แตงโมตกเรือแค่เราไม่เห็นว่ามีคนตกเรือ
นั่นเดี๋ยวก่อนขอฟังช้าๆคุณเก๋อ่านอีกทีหนึ่งสิ
สปีดโบ๊ทสีขาวน้ำเงินลำนั้นพวกเราก็เห็นที่แตงโมตกเรือแค่เราไม่เห็นว่ามีคนตกเรือ เออ
แล้วต่อเลยครับ
เพราะสปีดโบ๊ทมันขับเร็วมากเพราะเราเห็นเรือลำนี้ขับ3รอบ รอบแรกเร็วมากรอบสองขับช้ามากเพราะเพื่อนน่าจะขับมาหาแตงโม รอบสามเพื่อนเขาตะโกนเรียกแล้วขับเรือเข้ามาถามพวกเราว่าเจอคนตกน้ำไหมคะ เราก็ตอบไปว่าไม่เห็นครับ แล้วพวกเราก็เดินมองหาดูก็ไม่เจอเพราะมันมืดแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครตกเรือ พวกผมมารู้ตอนเช้าดูข่าวว่าเป็นแตงโมเขาน่าจะตกแต่รอบแรกเพราะขับเร็วมากแล้วหักโค้งด้วยความเร็ว
ข้อที่1นะครับเฉพาะข้อความนี้นะท่านผู้ชม1เรือขับเร็ว สองถ้าวนกลับมาคุณจะไม่ตะโกนคำว่าแตงโมในรอบที่สองเหรอ
อืม
แต่ไม่ตะโกน พอรอบสาม ถึงค่อยตะโกนผมเลยสงสัยว่าแตงโมตกน้ำ
อืม
จริง หรือคนบนเรือสร้างฉากว่าแตงโมตกน้ำกันแน่
อืม
อันนี้ผมถามนะ
อืม
และการถามเช่นนี้ของผมเนี่ย ไปดูคำสัมภาษณ์ของน้อง อนุชาคนเนี้ยที่ชื่อคุณออฟนี่แหละครับที่ผมตั้งข้อสังเกตว่า
ค่ะ
เรือตอนแรกอยู่ท่านผู้ชมฟังนะ มาด้วยเสียงหัวเราะนะครับ ขับเร็วเนี่ย
อืม
รอบที่สองวนมาด้วยขับเร็ว แล้วก็ไม่ตะโกนหาแตงโม รอบที่สามตะโกนเรียกแต่ตอนนั้นได้ยินคำว่าพ่ออาจจะเพี้ยนไปคำว่าโมก็ได้ อาจจะฟังผิด แล้วค่อยมาถามน้อง ว่าเจอคนตกน้ำไหมเขาบอกไม่เจอ ตรงนี้น่าสนใจครับไปฟังเสียงน้องอนุชากันครับเมื่อ3 ปีที่แล้ว
สปีดโบ๊ทนี่นะครับ ขี่มาด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะอะไรกันนะครับ
หัวเราะ
แล้วอีกสักพักเขาก็หักเรือเข้าไปกลางแม่น้ำครับ ก็เสียงดังครับ ผมยังพูดกับคนที่ไปตกปลาด้วยกันว่าใครมาขี่เรือดึกดึกดื่นสนุกหัวเราะกันจังวะจากนั้นเขาก็หักโค้งเลยทีเดียวครับ ด้วยความเร็วครับไม่รู้ว่ามีคนตกน้ำครับ เพราะตรงที่เขาขับมามันมืดด้วย แล้วจากโค้งไปก็ที่เขาโค้งเรือไปประมาณอีกเกือบ10 นาทีครับเขาก็ขี่วนมาอีกรอบหนึ่งแต่ขี่แบบ ช้ามากครับ แล้วก็วนเหมือนเดิมครับ เหมือนรอบแรก ก็ประมาณอีกสักพักใหญ่นะครับ รอบสามเขามาอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ครับเขาก็ขับมาอีก แล้วก็ตะโกนเรียก แล้วทีนี้เขาเห็นพวกผมยืนขึ้น เขารู้ว่ามีคนเขาก็เลยขับเรือเข้ามาถามครับ ว่าเห็นคนตกน้ำไหมคะพี่คะเห็นคนตกน้ำไหมคะครับ น่าจะอยู่ในข่าวแหละครับ แต่มันคือมันไม่ชัดนะครับเรือมันอยู่ที่มืดนะครับแต่รู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงที่ถาม
ครับ
แล้วพวกผมก็ตอบไปว่าไม่เห็นครับ เขาก็ถอยเรือออกไป แล้วก็ขี่ออกไปเลยครับ ครับวนไปอีกแล้วก็หายไปเลยครับ มันเป็นเรือลำนั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ มีคนอยู่แต่ผมคือมันมองไม่ค่อยชัด เพราะว่ามันมืดไงครับ
เอาล่ะนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับจากคำให้การเมื่อ3
อืม
ปีที่แล้ว
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปแต่งเองนะครับทุกอย่างมาเกิดขึ้นเมื่อ3
อืมอืม
ปีแล้วเพียงแต่มาเรียบเรียงให้ฟังในจุดที่ผมสังเกต
ค่ะ